ก็โอเคแล้ว มาแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ฝรั่งหนีเที่ยว เที่ยวญี่ปุ่น วันที่สามนะครับ วันเดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวทัวร์เขาก็จะ ให้ลงไปรวบรวมตัวตอนแปดโมงเช้า แล้วก็ก็จะพาไปเข้าไปในเมืองอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปเที่ยวตรงไหนเดี๋ยวก็ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเก็บของแล้วฮะ เริ่มเก็บของตอนแรกตอนเช้าผมจะออกไปเผื่อได้ถ่ายรูป เขาฟูจิ แต่วันนี้ท้องฟ้าปิดฮะ ฝนตก แล้วก็ท้องฟ้าไม่เปิดเลยก็ จะไม่เห็นภูเขาฟูจินะฮะ ช่วงนี้ก็ช่วงเก็บของแล้วก็ลงไปเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดินทางกันครับ
มาค่ะ เดี๋ยวต้องกินพาลงเดินก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ให้กระดาษให้ อ่ะสมาชิกค่ะห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ก่อนขึ้นรถเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเราจะตีรถประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงไปที่ชินจูกุนะคะ
ห้องน้ำก่อน
จะไม่มีการแวะพักระหว่างทางเนาะไม่งั้นเสียเวลานะคะ วิ่งยาวเลยนะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยว
ห้องน้ำก่อนอันดับแรก
อืม
เข้าแถวแป๊บนึงนะคะ เข้าแถวสองแถวเลยค่ะ
อืม
สองแถวเลย เข้าแถวนะ เข้าแถวนะคะ
อืม
โอเค
เย็น ดูลม
อ่ะโอเค เดี๋ยวพาไปก่อนเลยนะคะ
อ้าว
ขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมน้องกิน
ไม่เข้าห้องน้ำก่อนเหรอ
ได้เข้าห้องน้ำก่อนได้ค่ะแล้วก็เดินตามจีนได้เลย
พี่เข้าห้องน้ำ เดี๋ยวพี่เดินตามไป
อะไร Peter Rabbit English Garden
อ่า สวย
สวยงามแต่ แบบหมอกหมอก
เออสวยเนาะ
อืม แต่ก็ยังดีนะฝนไม่ลง
เฮ้ยดูลมลม
ใช่ ลมแรงมาก
มีลม
ลมแรงทั้งคืนอ่ะ
แม่เออ
โอ้ย
เออเห็นแบบชัดเจนหมอก
สดชื่นเนาะ
อืมที่เป็นเป็ดดำ
อืม
เออ
ไม่ขาดตัว
ไอ้เป็ดดำโอ้มองไม่เห็นนะ
ธรรมชาติมาก ตายาย
แต่พูดถึงถ้าถ้าแดดออกนะเขาว่าสวยกว่านี้อีก
อืมใช่
จะสวยกว่านี้อีก
เขา
อืม เนี่ยถ่ายรูป
เนี่ยสนเขานะมันทำให้สวยนะ
เนี่ย
ที่ทำปลูกแม่บัวอะไรเนี่ยมีสนเต็ม
อืม
นะ
เออมา
อะไรนะ
ถ่ายไปกันมา
เที่ยวภูทับเบิก
มาไหนกับ
เนี่ยเหมือนเที่ยวภูทับเบิก
มามาถ่ายรูปด้วย
เนี่ยที่โซนกลางเต็นท์ <laughs> อ้าว
เออ
อ้าวสรุปแล้วนู่นไงภูเขาฟูจิ นู่นนะ
จำลอง
จำลองอ่ะ อ้าว เขา <laughs> ก็เขาเขาทำนี่ไงก็เหมือนเมืองไงเนี่ยภูเขาฟูจิ อ่า โอ้โห เขาสวยมากเลย
เอามาเล่นเนาะต้นไม้
เล่นเล่นไททานิกแล้วข้างหลังอ่ะ อะไร อ้าวพอไปไหนอีกอ่ะ อ่ะโกงโกงให้กูอีก ตอนนี้มาโซนอาหารแล้วนะ เนี่ยฮะ มีร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆ เนี่ยตรงนี้ ไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ เวลาอยากได้อะไร ก็มากดกดออเดอร์จ่ายตังค์ แล้วก็มารับของตรงเขา ก็โอเคนะฮะ คือจ่ายตามราคา ทุกคนจ่ายตรงกัน มีเคฟเย็น นี่ก็แฮมเบอร์เกอร์ double cheese special burger เนี่ยฮะนี่ก็ พวกเนื้อย่าง
ของคนนี้ สองพัน
two type of cheese ชีสสองแบบ อันนี้อะไร two patties of double cheese อ๋อนี่นี่เนื้อสองก้อนสองพัน
อืม
เนี่ยนี่ก็พอละ
อืม
พันสอง พันสองอันที่สาม อ๋อนี่ไง เนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงนี้ เนี่ยดู รายการที่สาม อะไรกันที่สามพันสอง
เดี๋ยว
พันสอง
คืออ่ะ
อ่า อันนี้สองพันเนื้อสอง
เอาแบบ แบบไหนดี
ถ้าเอานี่
อ่ะ
เธอกินด้วยป่ะเอาสองชิ้นไปเลยเนี่ย เราเรามีเหรียญอยู่เหมือนกัน
สองชิ้นเอาแบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
เฮ้ยอันนี้มันเนื้อสองกลายเป็นกัดไม่ไหวอะแค่สองชิ้นเนี่ยเพิ่มสี่ร้อยก็ได้
อ๋อ
ขนมปังเพิ่มด้วยเนี่ยขนมปังแค่เดียว
อืม
เอาเดี๋ยวไหนวะโน่
สองพันสี่
เอาเอาห้าพันทำไมก็
ก็มันต้องสองพันสี่ไง
นี่ไง
แบงค์พันมันไม่มี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเอาถือเอาไป
โอเคอ๋อนี่ไงได้อยู่โอ้บ้าเหรอจะถึงสองพันไหม
นี่ ไม่ถึงนี่
เออแบงค์พันแบงค์บอยก็มีเนี่ย
นี่แบงค์พันมี
พัน
อ้าว
สอง
เดี๋ยว นี่เป็นสองต้องต้องเลือกยังไงนี่
สองพันสี่
นี่เหรอ
จะรู้ไหมอ่ะ นี่ไงก็ดูตัวหนังสือนี่
<laughs> เดี๋ยว เออ
นี่ เอาไม่ใช่
มันก็เนื้อมันจะชิ้นเดียวแบบเดียวกัน เสียไปพันสองก่อน พันสองมีแบงค์ร้อยป่ะ
นี่ไงอันนี้
เนี่ยมีร้อยป่ะ
เออ
เดี๋ยว
นี่ โอเค ก็จะทำนี่ค่ะก็ไม่ได้กิน
<laughs> เอาตั๋วให้เขา
はい、ありがとうございます。じゃあ、お一つ
หนึ่งนาทีอ่า
ください。
หาแล้วครับถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ก็รถก็ไปส่งสนามบินเลย นั่งรถกี่ชั่วโมงนะสองชั่วโมง
ไปชินจูกุชินจูกุก่อน
มีชิคุชิคุอะไรนะ ชิชูกุ อ๋อเดี๋ยวอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวถึงจะไปส่ง สนามบิน วันนี้บินกลับเครื่องออกสามทุ่มนะ แต่ต้องไปถึงสนามบินประมาณหกโมง
บอกมันไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ย่านชินชูกุ ชินชูกุ เนี่ยร้านเยอะมากนะฮะเป็นแหล่ง เที่ยวหลักของญี่ปุ่นเลย
เที่ยวช้อปปิ้ง
อ่าแล้วตรงนี้อะไรนะนอกกี้
เป็นแหล่งช้อปปิ้ง อ่าตรงที่
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปเดินเล่นบนนอกกี้ดีกว่า ป๋าจะไปไหนก่อน ก็เนี่ยเดินขึ้นห้างนอกกี้เลย อ่าโอเค ขึ้นไปเดินเล่นบนห้างบนห้างเขาคงไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ ก็ได้แต่ข้างนอกอย่างเดียว ทีนี้ก็ถนนคนเดินถนนหนึ่ง นี่อะไร เนี่ยมีกอซิลล่าด้วย อันนี้เขาเรียกว่า Central Road นี่เขามาเข้าแถวทำอะไรอ่ะ
เออ เขาถ่ายทำอะไรกัน
อ๋อนี่อ่ะ เออชินจูกุ ชินจูกุ building อ่ะแล้วทำไมเขามาเข้าแถวทำไมอ่ะดูหนังเหรอ อ๋อหนังแน่เลยเนี่ยเป็นเหมือน
โรงหนังเหรอ
Idol House หรือว่า อ๋อลิฟต์ รอรอคิวขึ้นลิฟต์กัน
โอ้คนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ที่ใหญ่ นี่ไงโกซิล่า
เห็นแล้ว ถ่ายเรียบร้อยแล้วกอซิลล่า
เฮ้ยจะเอาอะไรเรายังไม่ได้อะไรนะไม่เข้าใจ
ทีนี้เขามากินราเมน
ไม่ส่งแล้ว
มาแล้ว
เนี่ยเอาเอามาเอามาดิเอามารวมพ่อจะมาถ่าย
ราเมน ราเมนใส่ไข่
พ่อเขาจะมาถ่ายลง
นี่ราเมนใส่ไข่นี่ข้าวข้าวไข่ปลา
ข้าว อ่ะไข่ปลาสาหร่ายปลาข้อข้ออะไรของเขา โอเคแล้วถ่ายให้หมดเลยเดี๋ยวได้ได้ เออ ใช่ทำไมไม่ทำ
กินก่อนที่จะเดินทางกลับ อ่ามาอีกหนึ่งอย่างนะครับไก่ทอด เนี่ย
แต่ก็น่ารักจัง
เออเนี่ย มีมือนะมีไก่ทอดสองชิ้น เรามีเลมอนเลมอนให้ให้ให้บีบ น่าจะเค็มเนี่ย พอดูดูเป็นมีเกลือเนี่ย มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวนะฮะอันนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำ เดี๋ยวดูวิธีกิน
ราเมงจะบอกว่าเตี๋ยวอะไรหรอ
อืม เนี่ยเขาบอกแล้ว เส้น ใส่น้ำซุปไม่ได้ใส่ในนี่นะ พูดถึงใส่ใส่เทลงไปในนี่มันจะง่ายกว่าเนาะ
ก็ได้มันเยอะกว่าได้น้ำอ่ะ พอเธอใส่ไปมันก็บวม กินยังไงอ่ะ มันก็ดูดหมดแห้ง
อืม
เอาวางกล้องเลยเลอะ
อืม
จะไปที่ไหม เผ็ดจริงไหมพลอย
ก็ ร้อนนิดหน่อย
อืม
อืม อร่อยนะ
เราเป็นต้องกินราเมงเอาแล้วอันนี้น่ากินสั่งมาปุ๊บเรียนชอบอะไร
ครับ มาจานใหญ่มากเลย กินเกือบไม่หมดโอ้แน่นไปพักหนึ่งอ่ะ นี่ก็เดี๋ยวเดินเล่น รอแม่บ้านแม่บ้านไปขึ้นไปเข้าน้ำ แล้วก็ตอนนี้ก็ สามโมงครึ่ง แล้วเดี๋ยวสี่โมงต้องกลับไปขึ้นรถละ แล้วก็เดินทางจากนี่ไป สนามบินเขาบอกประมาณชั่วโมงครึ่ง โอเคฮะ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงก็คลิปได้มาถึง จุดจบแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินออกจากย่านชินกุ แล้วก็ เขานัดไปขึ้นรถเมล์ไอ้รถ รถไอ้ที่จะไปส่งสนามบินอะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้า น่าจะ พาเพื่อนๆไปขี่รถ เที่ยวบ้าน แต่ตรงไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะ เอาไว้เจอกัน โอเคครับสวัสดีครับ